เฮอีกแล้ว อัปเดตด่วน 29 พฤศจิกายน 64 โอน 2 กลุ่มนี้ เยียวยาล่าสุดได้วันไหน รายละเท่าไหร่ กดเป็นเงินสดได้หรือไม่ ฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องนะคะซึ่งก็ต้องติดตามนะคะในช่วงเดือนธันวาคม 2564 นี้ทางรัฐบาลมีการเยียวยาล่าสุดนะคะสำหรับ2กลุ่มนี้
ข่าวดีทางรัฐบาลก็เตรียมโอนเงินให้แล้วนะคะ
ซึ่งก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะก็มีเงินใช้กันในเดือนธันวาคมในสิ้นปีนี้นะคะได้วันไหนนะคะสำหรับเงินในส่วนตรงนี้กดเป็นเงินสดได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะและสำหรับอีกประเด็นที่น่าสนใจที่ต้องติดตามในช่วงนี้เลยนะคะก็คือทางกระทรวงการคลังนะคะจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่เมื่อไหร่นั่นเองนะคะและใครจะมีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 ได้บ้างนะคะเนื่องจากมีการรื้อเกณฑ์เดิมใหม่ทั้งหมดทำให้คนที่เคยมีบัตรคนจนอยู่แล้วต้องลงทะเบียนใหม่อีกครั้งค่ะเดี๋ยวเราไปฟัง2เรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะก่อนรับฟังก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะและเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่เมื่อไรนะคะทางกระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในช่วงต้นปี 2565 นะคะ โดยขณะนี้กำลังพิจารณาหลักเกณฑ์ของผู้มีสิทธิลงทะเบียนบัตรคนจน ซึ่งเบื้องต้นก็คาดว่าจะใช้หลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะอายุ 18 ปีขึ้นไปสัญชาติไทยนะคะนำรายได้ของครอบครัวมาคำนวณด้วย โดยผู้มีสิทธิลงทะเบียนบัตรคนจนต้องมีรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน 200,000 บาทนะคะนำเกณฑ์ทรัพย์สินมาใช้พิจารณาด้วย เช่นบ้านที่ดินเงินฝาก ยังไม่กำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนค่ะทั้งนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเดิมจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะตั้งจุดรับลงทะเบียนไว้รองรับบุคคลที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและจะใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อใช้จ่ายได้สะดวกขึ้นนั่นเองค่ะและสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่แล้วนะคะในเดือนธันวาคม 2564 นี้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่ก็ยังคงได้รับเงินช่วยเหลือตามปกตินะคะรวมทั้งเงินในส่วนที่กำลังจะโอนให้ด้วยค่ะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่ได้รับเงินเยียวยาล่าสุดก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อนั่นเองนะคะเดือนธันวาคมนี้นะคะเตรียมรับรายละ500 บาทค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือนะคะกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุผู้พิการนะคะที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนของเราชนะเก่านั่นเองที่โอนเข้าให้ในบัตรประชาชนนะคะ2กลุ่มนี้นะคะจะได้รับคนละ500 บาทในวันที่1ธันวาคม 2564ค่ะ
ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ค่ะ แต่สามารถนำไปซื้อสินค้าแทนเงินสดนะคะ ตามตลาดนะคะที่มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนั่นเองค่ะ และส่วนมากณตอนนี้นะคะ ก็มีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอยู่มากมายเลยทีเดียวพ่อแม่พี่น้องก็สามารถเลือกซื้อสินค้ากันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวดีไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะถ้ามีความคืบหน้าหรือมีการแจกเงินเยียวยาของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยอะไรเพิ่มเติมทางช่องจะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ